ครับ สวัสดีครับ FC นะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวแตงโมนะครับ มาทำภารกิจนะครับ มีสายรายงานมานะครับว่าจะมีผู้มาลักลอบไม้พะยูงนะครับ ก็เลยมาดักซุ่มรอนะครับ เห็นบ่ไม้พะยูงนะครับเนี่ย ไม้พะยูงนะครับ ไม้พะยูงนะครับ มาดักซุ่มรอนะครับ ดักซุ่มรอนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ FC เบิ่งเป็นระยะระยะนะครับเนาะ นะครับ เพราะว่าไม้พะยูงตรงนี้หลายต้นนะครับ ประมาณ 100 กว่าต้นนะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆ นะครับ ช่วงก่อนสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเป็นระยะระยะนะครับ ครับ เห็นบ่ ไม้พะยูงนะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆ นะครับ หน้า 40 หน้า 50 น่าจะได้นะครับต้นนี้นะครับ มูลค่านะครับ ก็นับเป็นล้านพุ้นละนะครับนะ เพราะว่าอยู่จุดนี้มันมีประมาณเป็น 100 ต้นนะครับ ก็มีหายไปนำแน่นะครับ ไม้ที่มันยืนต้นตายนะครับ นะครับ เสียงนกนะครับ เสียงจักจั่น โอ้ยนะครับ เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็ต้นหนึ่งนะครับนี่ นี่ต้นหนึ่งนะครับ หลายต้นนะครับ ที่เห็นบริเวณนี้นะครับ บ่าวแตงโมก็อยู่นะครับ รับหน้าที่นะครับ ให้มาอยู่จุดนี้นะครับ ไม้พะยูงเยอะนะครับ ตรงนี้ ไม้พะยูงเยอะมากนะครับ นอนแอบ นี่ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่มาก มูลค่าเป็นล้านเป็นล้านนะครับ มันอยู่กลางป่านะครับ กลางดงดิบ ป่าดงดิบนะครับ ไม้เยอะนะครับ เพราะว่าใกล้ฤดูสงกรานต์แล้วนะครับ ไม้ก็จะหายนะครับ ช่วงนี้แหละ ช่วงนี้แหละ ช่วงฤดูเทศกาลประมาณนี้แหละนะครับ นะครับ จะอัปเดตให้ FC เบิ่งนะครับเนาะ นะครับ พู้นอยู่มุมทางพู้นนะครับ หลายต้นนะครับ แต่บ่าวแตงโมก็อาสาจะมาอยู่จุดนี้นะครับ เพื่อนอีกสองสามคนก็อยู่จุดพู้นนะครับ โทรศัพท์ก็ปิดเสียงนะครับนะ โทรศัพท์ก็ปิดเสียงไว้นะครับ บ่ให้เวลาใครโทรมาก็บ่ให้ยินเสียงนะครับ โอ้ย ฮ้อน อากาศก็ฮ้อนยังนะครับ ลมยังบ่มีนะครับมื้อนี้ มูลค่าไม้มหาศาลนะครับ ก็เลยอยากอัปเดตให้ FC นะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้บ่าวแตงโมเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวแตงโม channel นี้เด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแตงโมนี่แหละนะครับเนาะ นะครับ บางครั้งเปิดเบิ่งข้อมูลนะครับ มีผู้ติดตามนะครับ ก็ใจก็ชื่นขึ้นมานะครับเนาะ ก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนำแน่นะครับเนาะ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแตงโมนะครับ เฮ็ดคลิปดีๆให้ FC เบิ่งนะครับ ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแตงโมนะครับ จะอัปเดตให้เบิ่งเป็นระยะระยะนะครับ ว่าได้จับนะครับ ตัวผู้ร้ายหรือว่าผู้ลักลอบไม้ได้บ่นะครับ แต่จับได้นะครับ บ่าวแตงโมจะอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีเหตุการณ์อิหยังนะครับ บ่าวแตงโมนะครับ จะอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแตงโมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เสียงจักจั่นนะครับเนาะ
เว้าแฮงบ่ได้ท่านผู้ชมนะครับ ย้านเขาได้ยินเสียงนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่เสียงเบานะครับ